สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ รถที่เป็นระดับผู้นำแล้วก็เป็นรถบ้านที่แนะนำให้ใช้อีกคันหนึ่งนะคะ ของ TOYOTA CAMRY เป็นรถที่ไม่ตกแล้วก็มีตลอดเลย แล้วก็รถสวยๆอีกคันหนึ่งตอนนี้ก็เป็น TOYOTA CAMRY 2.5 นะคะ G ปี 21 นะคะ ไมล์น้อยด้วยแล้วก็ชุดแต่ง Full Option เลยนะคะ ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกัน ข้างหน้ารถนะคะ ตัวนี้จะได้ไฟนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟเรไลท์ให้ด้วยนะคะส่องสว่างด้วยนะคะนี่แล้วก็โลโก้นะคะ โลโก้ของโตต้าตัวใหญ่ ๆ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกเขาก็มีให้ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ มีข้างหน้าให้ 2 จุดนะ แล้วก็ตัวรถเป็นสีเทาเทาดำออกควันบุหรี่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าชุดแต่งเนี่ย full จริง ๆนะคะ ตัวจานเบรกหรือชุดเบรกนะคะ ตัวนี้มันจะได้ชุดเบรกของ Brembo นะคะ ตัวจานเลยดูได้เลยนะคะนี่ ดูได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็ได้โช้คนะคะ โช้คของ Tein นะคะ ทั้ง 4 ตัวเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็รายละเอียดตัวรถนี่เขาแต่งไว้เยอะมากเลย แล้วก็ไมล์น้อยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ของเจ้าของเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนนะคะ ภายในตัวรถนะ ตัวรถนะคะ ก็จะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวรายละเอียดเรามาดูเลย ซูมเข้าไปข้างในได้เลยนะ ตัวคอนโซลนะคะ ไม่มีช้ำเลยได้หลังคาสลูปด้วยนี่หลังคาสลูปนะคะ หลังคาสลูปตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้ส่องสว่าง จอ Android แล้วก็ตัวนี้ก็มีเนแล้วก็ Apple CarPlay ใช้ได้นะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วก็ไมล์นะคะ ไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ ไมล์แค่10,000กว่าโลเอง แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถใช้เล่นเกียร์มือได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรามาดูข้างหลังกันก่อนเนาะตัวรถข้างหลังนั่งสบายนะคะ ตัวรถเบาะไม่มีช้ำไม่มีการใช้งานเลยของตัวรถเลยนะคะ ดูได้เลยท้ายสวยๆเนียนๆเลยนะคะ ของตัวรถนะคะ ของ TOYOTA CAMRY ที่เขาออกแบบค่อนข้างจะล้ำสมัยเลยนะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมดมีทั้งหมด 4 จุด เดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายกันดูก่อนฝาท้ายนะคะ ฝ่ายท้ายตัวของ Camry ตัวนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะได้เต็มเลยนะคะ ใส่กระเป๋ากอล์ฟหรือกระเป๋าเดินทางได้เต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันรถหน้าหลังเดิมไหมอุปกรณ์ครบนะคะ เครื่องมือครบนะคะยางอะไหล่มีครบนะคะ ซีลอาร์คเดิมๆนะ รถแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะ รถสวยเลยคันนี้นะคะเดี๋ยวเราดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะคะ ห้องเครื่องนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมรถสวยไมล์น้อยคันนี้แนะนำให้ใช้อีกคันหนึ่งแล้วราคาหายจากป้ายแดงค่อนข้างจะเยอะพร้อมชุดแต่งอีกนะคะ ได้โช้คด้วยนะคะ โช้คอัตโนมัติแล้วก็ดูห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเต็มๆเลยนะคะ ดูได้เลยน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีคายนะคะ กันความร้อนยังอยู่นะ นี่ขนาดรถเพิ่งมายังไม่ได้เก็บงานนะ นี่สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบรอยอาร์คกลมๆสวยๆเนียนๆเลย ตอนนี้นะคะ ราคาหาจากป้ายแดงค่อนข้างจะเยอะอยู่ที่1ล้าน1ล้านนะคะ1,058,000นะคะรถปี 21 ชุดแต่งเป็นแสนนะคะ แล้วก็ได้เครื่อง 2.5 ตัวท็อปด้วย ท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะคะ รถสวยๆเนียนๆให้อย่างนี้ แนะนำให้อีกคันหนึ่งของ Camry